สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Complete ที วี ครับ วันนี้เรามารีวิวในส่วนของ PC Case กันบ้างครับ หลังจากก่อนหน้านี้ครับ เราได้นำเสนอไปแล้วในส่วนของแบรนด์ BeQuiet Dark Rock Pro สี่ นะครับ ชุดลมเป็นระดับ High End ตัวใหญ่แต่ลงตัวที่สุดเลยที่ผมได้ทดสอบมา ทีนี้วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ BeQuiet นะครับ แต่เรามาพร้อมกับ PC Case ครับ ตัวนี้ครับสำหรับ BeQuiet ตัวนี้ครับ มีชื่อรุ่นว่า PURE BASE 500DX ซึ่งตัวที่เราได้มาเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นมันมีตัวสีดำด้วย เราบอกราคาก่อนเลยนะครับสำหรับตัวสีขาว สามพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ใครที่สนใจก็ไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว เอาละเรามาเข้าในส่วนของรายละเอียดดีกว่า ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่า ตอนที่ได้เคสมาเนี่ย โอ้โห มันเป็นเคสที่บึกบึนมากๆ เป็นเคสที่มีความกว้างกว่าเคสทั่วๆไป เอาละเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารื้อและวันนี้ผมก็จะมาประกอบให้ดูด้วย คือประกอบเข้าเซตใช้งานจริงๆเลยนะฮะ เรามาดูเรื่องของดีไซน์ก่อน ในส่วนของวัสดุนะครับ ก็จะมี สาม ส่วนหลักๆ ส่วนหลักเลยจะเป็นเหล็กนะครับ เป็น steel แล้วก็ tempered glass มีฝั่งนี้ฝั่งเดียว แล้วก็ในส่วนของพลาสติก เอ บี เอส พลาสติกเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนของพวกขอบนะฮะ แล้วก็ part บางส่วน เออ แต่หลักๆก็จะเป็นเหล็กนะฮะ เอาละ เราขอแกะ tempered glass ก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้มันดูไม่ reflect แล้วก็เห็นด้านในชัดๆ ก็สำหรับเคสตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ Airflow ภายในที่มันแบบค่อนข้างช่วยในการระบายอากาศนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากๆนะฮะ คือพื้นที่ภายในมันค่อนข้างกว้างเลยแหละ เออ เราขอเก็บก่อน นี่คือ tempered glass นะครับ หนาแน่นพอสมควร อ่ะ ฝั่งนี้ ฝาค่อนข้างแน่น นี่ ด้านในเขาก็จะมีเหมือนเป็น เป็นโฟมแข็งๆนะฮะ อืม เอาละ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวเคสแล้วนะฮะ อ่ะ เราให้ดูด้านหลังก่อนเลย อึ๊บ นี่ พื้นที่การเก็บสายก็มีพอสมควรเลยนะ เลาะตามซอกนี้ก็ได้ ด้านล่างก็ยังพอซ่อนได้อยู่นะครับ เรามาดูที่ด้านบนครับ ตรงนี้ เห็นไหม BeQuiet แต่กลับหัวนะ มันเป็นแผ่นกรองฝุ่นครับ แต่ไม่ต้องขันน็อต ขอบมันเป็นพลาสติกนะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ปึ๊บ แค่นี้เอง นี่ ก็ใช้งานง่ายครับ เราก็เก็บไป แล้วก็ด้านบน อ่า ไหนๆก็ดูแล้วนะ เราพูดถึงเรื่องพัดลมก่อนเลยครับ สำหรับพัดลมของเคสตัวนี้นะครับ อืม ให้ดูเลย แถมมาให้แล้วจำนวน จำนวน สาม ตัวนะครับ แบ่งเป็นด้านหลัง หนึ่ง ตัว ด้านบน หนึ่ง ตัว และด้านหน้าตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับจะเป็นรุ่นในส่วนของ Pure Wing สอง หรือว่า Pure Wing สอง นะฮะ ขนาด สิบสี่ เซนติเมตร หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล รอบพัดลมสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย รอบต่อนาที มาดูเรื่องของการติดตั้ง เคสนี้ติดตั้งพัดลมได้สูงสุดทั้งหมด หก ตัวนะครับ เขามีแถมมาให้ สาม ตัวแล้วนะ หก ตัวก็คือตรงนี้ หนึ่ง ตัว ส่วนด้านบนเนี่ย ด้านบนอ่ะเราให้ดูรูน็อต ด้านบนจะติดตั้งได้ สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล สอง ตัว หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล สอง ตัวได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อ่ะ เราต้องให้ดูมุมอย่างนี้ อ่ะ ด้านหน้าครับเขาแถมมาให้แล้ว สิบสี่ เซน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้สูงสุดก็จะเป็น สิบสี่ เซน สอง ตัว หรือว่าถ้าเป็น สิบสอง เซนเนี่ยจะสามารถใส่ได้ทั้งหมด สาม ตัว ทีนี้ในส่วนของหม้อน้ำเนี่ยสามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ก็หม้อน้ำใหญ่สุดที่สามารถใส่ได้ก็คือ สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับด้านหน้า หรือถ้าเกิดเป็นขนาด สิบสี่ เซนก็ใส่ได้แบบ สอง ตอนนะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณติดตั้งแล้วเนี่ยหม้อน้ำมัน จะสังเกตดีๆนะครับ หม้อน้ำมันจะทะลุไปถึงด้านล่าง มันจะทำให้ไม่สามารถติดตั้งพัดลมได้นะ ถ้าเกิดคุณใส่แบบ สิบสอง เซน สาม ตอนอ่ะ เพราะฉะนั้นมันสามารถถอดได้ครับ rack ที่เราเห็นเนี่ยมันคือ rack ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ถ้าใครไม่ได้ใช้หรือว่าจำเป็นต้องใช้หม้อน้ำเนี่ยก็รื้อตรงนี้ออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดติดตั้งแค่ สอง ตอนนะครับ ก็สามารถติดตั้งลงได้เลย ไม่ต้องรื้อออกนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะ ส่วนด้านบนนะครับ ถ้าเกิดคุณจะติดตั้งแบบชุดน้ำปิด แล้วก็เอาไว้ด้านบนสามารถติดตั้งได้ไซส์ขนาด สองร้อยสี่สิบ มิล หรือว่าขนาด สิบสอง เซนหม้อน้ำสองตอนครับ ถ้าเกิดใช้แบบหม้อน้ำสองตอน แต่ว่าเป็นไซส์ สิบสี่ เซนเนี่ย มันจะชิดขอบฝั่งนี้ละ มันจะไม่สามารถติดพัดลมลงไปได้นะครับ นี่ อันนี้คือพัดลม สิบสี่ เซน มันจะชิดขอบ ขอบบอร์ดเลยอะแต่ถ้าเกิด สิบสอง เซนมันก็จะแคบลงมาหน่อย มันทำให้สามารถติดตั้งหม้อน้ำและพัดลมได้ อันนี้ก็ในส่วนของบอร์ดนะครับ บอร์ดรองรับในส่วนของไซส์ใหญ่สุดก็คือ เอ ที เอ็กซ์ นะฮะ นี่ บอร์ดใหญ่สุด เรามาว่ากันที่เรื่องของ storage ต่อเลยแล้วกันนะครับ storage จุดติดตั้งจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ อ่ะ เราให้ดู SSD ขนาด สองจุดห้า เนี่ยสามารถติดตั้งได้สูงสุดคือ ห้า ตัวนะครับ แบ่งเป็นตรงไหนบ้าง หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด และ สี่ จุด และอีกหนึ่ง มันอยู่ไหนครับ มันอยู่ตรง สามจุดห้า ครับ เราขอรื้อกล่อง อันนี้เป็นน็อต มันจะมีรูน็อตสำหรับ สองจุดห้า อยู่นะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ใช้ สามจุดห้า ตรงนี้ก็สามารถติดตั้ง สองจุดห้า ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการติดตั้ง สามจุดห้า สามารถติดตั้ง สอง ลูกได้ที่ตรง rack ตรงนี้นะฮะ ก็ทางเลือกเยอะครับ ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ที่น่าสนใจครับ ด้านในครับ ที่ติดตั้ง SSD ตรงนี้ นี่มันจะมีโลโก้ BeQuiet ด้วย แล้วก็ยิ่งถ้าเกิด SSD ใครมีไฟนะ มันจะหันหน้าแล้วก็โชว์ออกมานะครับ มันติดตั้งด้านหลังก็จริง แต่ว่ามันโชว์ SSD ได้ เน้นโชว์ SSD แล้วกัน ใครที่มี SSD มีไฟก็สวยงามทีเดียว Power Supply ติดตั้งด้านล่างนะครับ ไซส์มาตรฐาน ผมบอกได้เลยว่าเคสตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเก็บสายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามีพื้นที่เยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเลาะด้านขอบนะครับ หรือว่าด้านใต้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครไม่ได้มีหม้อน้ำหรือว่าไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์เนี่ย ช่วงนี้รื้อออกไปได้เลยนะครับ ช่วง rack แล้วก็เอาไว้เป็นที่หมกสายแล้วกัน เออ แต่ถ้าใครถ้าใครขยันเก็บก็เก็บไปนะครับ เก็บสายได้ อ่ะ ส่วนสุดท้ายเราชอบลืมประจำเลยตรงนี้ front panel นะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เป็น Type C นะครับ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ปุ่ม power ไมค์และหูฟัง แล้วก็ แล้วก็อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เออ ลืมบอกไปเคสนี้มี ARGB ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย รูปแบบไฟมันจะเป็นยังไง เราลืมพูดถึงด้านหน้าเลย เห็นไหม ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้มันจะมีเส้น ไฟมันจะขึ้นตรงเส้นนี้แหละ เส้นที่เป็นแบบขุ่นๆใสๆตรงเนี้ย จะมีไฟ ARGB นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานจริงๆดูว่ามันเป็นยังไง นี่คือรูปลักษณ์ดีไซน์ทั้งหมด เออ แล้วก็โลโก้ โลโก้ด้านบนตรงนี้ BeQuiet ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบปั๊มนูนนะ ไม่ได้สกรีน เช่นกัน โลโก้ด้านในตรงนี้ ก็ปั๊มนูนเหมือนกัน ช่อง พี ซี ไอ slot ด้านหลังครับ สำหรับกราฟิกการ์ด ก็รองรับ เจ็ด สล็อตเป็นมาตรฐาน มาเตรียมทำการติดตั้งกันดีกว่า อ่ะ เรามาดูกล่องเขาแถมอะไรบ้าง <laughs> ยังไม่ได้ดูเลย อันนี้กล่อง bundle เขานะครับ น่าจะเป็นพวก cable tie ซะส่วนใหญ่กับน็อต เออ ไม่ได้มีอะไร นี่ cable tie แล้วก็น็อตนะครับ และอันนี้เป็นคู่มือ เอาออกมาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วฮะ สำหรับการติดตั้งครับ เราใช้เซตนี้เลยครับ เราประกอบรอไว้เรียบร้อยแล้ว BeQuiet Dark Rock Pro สี่ ที่ผมบอกไปตอนต้นครับ นี่ มันเป็น CPU Cooler Air Cooling ที่ลงตัวมากๆ แล้วก็ system นี้เราก็ยังใช้ i เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะฮะ ไม่มี K RAM G.Skill TridentZ Royal RGB บอร์ด ASUS ROG Maximus สิบสอง Hero WiFi นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราทำการติดตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าไอจุดติดตั้งต่างๆ เอ้ยมันดียังไง มันโล่ง มันเก็บสายง่ายไหม เจอกันท้ายคลิปครับ เอาละครับ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งพร้อมใช้งานแล้วด้วย แต่ว่าเรายังไม่ปิดฝานะครับ เพราะว่าเราจะให้ดูด้านหลัง ต้องบอกว่าโล่งมากๆครับ สายมันไปไหนหมด คือผมเก็บมันไว้ตรงนี้ ช่วง power supply นะครับ ผมก็ยัดยัดมันเข้าไปเลย ไม่ได้เก็บสายนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆเก็บดีๆหน่อยนะครับ มันก็จะแนบชิดติดลงไป ทำให้เราปิดฝาง่ายขึ้น แต่ผมเนี่ยยัดลงไปนะครับ ถ้าเวลาปิดฝาอาจจะต้องกดลงไปนิดนึง แต่จะสังเกตนะครับว่าสายมันสามารถเก็บได้ง่ายมากๆนะครับ ยิ่งถ้าตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า เรารื้อ rack ออกครับ มันจะทำให้มีพื้นที่มากยิ่งขึ้น เยอะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บสายเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง พอมาด้านหน้านะครับ ด้วยมันมี cover ตรงนี้นะครับ ปิด power แล้วก็ซ่อนสายทำให้ดูไม่รกเลย แล้วก็นี่อย่างที่เห็นครับ อันนี้คือผมไม่ได้เก็บสายอะไรเลยนะ แล้วมาดูช่องว่างด้านบนครับ นี่ ช่องว่างก็มีพอสมควรนะครับ อันนี้ heat sink มันใหญ่มาก แต่ว่าสามารถติดตั้งได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ความพิเศษของเคสตัวนี้จริงๆอ่ะที่มันดูใหญ่ดูบึกบึน เพราะว่ามันมีความกว้างของเคสมากกว่าปกติ ความกว้างตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยเคสทั่วไปนะครับ เอาแบบมาตรฐานเลยนะ จะสามารถรองรับ CPU Cooler ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร แต่ตัวนี้รองรับ CPU Cooler ที่มีความสูงมากที่สุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาสำหรับใครที่มี Heat Sink ทรงสูง เกินมาตรฐานนะครับ ก็อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียว แต่ด้วยพอมันเพิ่มความกว้างเนี่ย มันทำให้สามารถติดตั้งพัดลมขนาด สิบสี่ เซนได้ทุกจุดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาเพิ่มความกว้างของเคสนะ เพราะว่าสามารถติดพัดลมขนาด สิบสี่ เซนได้ รวมไปถึงหม้อน้ำด้านบนเนี่ยจะสังเกตว่ามีช่องว่างเหลือนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดติดหม้อน้ำขนาด สิบสี่ เซน สอง ตอน ผมคิดว่าน่าจะติดนะ แต่ถ้าแบบเอาชัวร์ๆเลยคือ สิบสอง เซน หรือว่า สองร้อยสี่สิบ มิลเนี่ย สามารถติดได้นะ นี่ ด้านล่างเขาก็จะมีที่กรองฝุ่นนะครับ ผมข้ามไปในช่วงต้น อ่า ก็ดึงออกมาได้เลย มันเป็นสลักล็อกเฉยๆครับ ปึ๊บ แค่นี้เอง เอาละ ถึงขั้นตอนการเปิดเพื่อดูไฟด้านหน้าแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เปิดมาบนี่ฮะ คือ โอ้โห สิ่งที่มันน่าสนใจคือ มันมีไฟ แอล อี ดี จากขอบด้วยนะ มันออกมาจากตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ครับ ผมเพิ่งเห็นจริงๆเลย ผมว่าทำไมข้างหน้ามันสว่าง มันมีไฟ แอล อี ดี เลาะขอบตรงนี้ ต้อง เราต้องให้ดูอย่างนี้ สังเกตว่าพอเราเปิดปุ๊บเนี่ย เครื่องมันจะดูสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นไฟอะไรต่างๆภายในเนี่ย แอล อี ดี ตรงนี้ฮะ มันเลาะอยู่ขอบด้านบนตรงนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ มันจะเปลี่ยนโหมดได้ เห็นไหม เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่เห็น แต่พอติดตั้งพอเราเปิดแล้วเราเห็นว่าทำไมมันมีไฟสว่าง อันนี้จะเป็นโหมดต่างๆนะครับ เนี่ย ก็กดได้ที่ปุ่มด้านบนเลย มีลูกเล่นต่างๆด้วยนะฮะ เอ้ย อันนี้เจ๋งทีเดียว แล้วก็มันสามารถทำงานร่วมกับเมนบอร์ด sync ได้ด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีสายเพื่อไปเสียบเข้ากับเมนบอร์ดด้วย ซึ่งใครที่ใช้บอร์ดรุ่นใหม่รองรับ ARGB เนี่ย ก็ control ไฟทั้งหมดร่วมกันได้ เรามาดูไฟด้านหน้าหน่อยที่เป็นเส้น อ่ะ เห็นชัดหน่อยว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงนะ เห็นไหม เออ อันนี้เจ๋งเลยนะ หาปุ่มก่อน เห็นไหม อันนี้สีส้ม ส้มอมเหลือง พอมันเปลี่ยนสีปุ๊บก็จะเปลี่ยนลูกเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็ยังอยู่ที่สีส้ม ต่อไปเป็นสีม่วงครับ อ่า สีม่วงแล้วก็เปลี่ยนลูกเล่น ก็อารมณ์จะประมาณนี้ สีเขียวแล้วก็เปลี่ยนลูกเล่น อันนี้เป็น step ละ ลูกเล่นมันเยอะมากเลยนะ อันนี้น่าจะปิดไฟแล้ว อ่า โอเค เปิดเป็นไฟสีขาว ว้า เป็นไง ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วโดยเฉพาะเคสตัวนี้เนี่ย ผมไม่ได้ มีไฟอะไรเลย มันทำให้เออเคสมันดูลงตัวมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ สำหรับสีขาว และ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สำหรับสีดำ สินค้า BeQuiet นำเข้าโดย Connect ไอ ที นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งมาให้เราได้รีวิวในวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมและเพิ่งมาติดตาม Complete ที วี ครับ ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ กับ Complete ที วี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการแต่งคอมพิวเตอร์ครับ